มาดูในเรื่องของการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวกันบ้างนะคะในอำเภอพนมได้จับมือกับททท.ย้ำมาตรการความปลอดภัยพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติเขาสกกระตุ้นเศรษฐกิจหลังไทยประกาศฟรีวีซ่าให้จีนและคาซัคสถานค่ะ นายสุชาวทูโมสิกนายอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวว่าช่วงนี้แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติในบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาสกจังหวัดสุราษฎร์ธานีเหมาะแก่การท่องเที่ยวเนื่องจากกำลังเข้าสู่ฤดูฝนโดยเฉพาะกิจกรรมล่องห่วงยางนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสความตื่นเต้นและชมธรรมชาติระยะทาง 4 กิโลเมตรและยังได้สัมผัสวิถีชุมชนกินข้าวริมคลองสไตล์ bamboo cooking เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการเพิ่มขึ้นซึ่งผู้ประกอบการในพื้นที่ต่างมีความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวตลอดทั้งวัน
ทางนี้ส่วนราชการได้เน้นย้ำผู้ประกอบการเกี่ยวกับมาตรการความปลอดภัยและเฝ้าระวังประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุเกี่ยวกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นทางนี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มั่นใจในความปลอดภัยและสามารถไปเปิดประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นกับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะครับรวมถึงการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่เหมาะแก่การพักผ่อนครับ
ในส่วนของทางราชการเนี่ยนะฮะก็ได้มีการประกาศเตือนมาถึงอุทยาน โดยตลอดนะครับนะฮะในช่วงไหนที่ ล่องห่วงยาง ได้ล่องแพได้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็มีท่านนายกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับเรามีมาตรการเคร่งครัดนะครับในเรื่องของการล่องห่วงยางเนี่ยนะฮะก็จะให้ทุกท่านเนี่ยต้องสวมชูชีพนะครับอันนี้เป็นมาตรการที่ท่านผู้ว่าก็กำชับทุกอุทยานนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับทั้งชาวไทยในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับณขณะนี้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะตื่นตัวนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งในเรื่องการท่องเที่ยวแบบ ธรรมชาตินะครับแล้วก็การท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนต่างๆนะครับก็มีความพร้อมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ